สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผม คืนนี้ผมจะมาเล่านิทานให้พวกคุณฟังครับ ซึ่งมันจะเป็นนิทานที่คุณไม่ต้องเล่าให้ลูกฟัง แต่พวกคุณสามารถเอาไปใช้กับลูกได้เลยนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับผมเขามีปัญหา ที่เขานอนไม่หลับมานานแล้ว แล้วเขาก็พอจะรู้ว่ามันมีรายการวิทยุอยู่รายการหนึ่งเนี่ยที่เขาได้เชิญคุณหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการรักษาคนที่มีปัญหาการนอนไม่หลับ ผู้ชายคนนี้ก็เลยโทรเข้าไปหาคุณหมอท่านนี้ครับผม ซึ่งคุณหมอท่านนี้เองเนี่ยเขาก็มีวิธีการรักษา คนที่มีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยด้วยวิธีที่มันค่อนข้างแปลก แปลกยังไงเนี่ยก็คือเขาใช้วิธีการที่ให้คนนอนไม่หลับเนี่ยพยายามนึกถึงสิ่งที่เขาพูด แล้วก็นึกถึงสิ่งที่เขาฝัน เมื่อผู้ชายคนนี้โทรไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยถามก่อนเลยครับว่า คุณมีปัญหานี้มานานแล้วหรือยัง คนที่นอนไม่หลับก็บอกว่าเขามีปัญหานี้มาสักพักแล้ว คุณหมอก็เลยถามว่าแล้วพอคุณหมอก็เลยถามว่าคุณพอจะนึกถึง ความฝันหรือว่าสิ่งที่คุณฝันได้บ้างไหม คนที่นอนไม่หลับก็บอกว่าผมนอนไม่หลับนะครับผม แล้วคุณจะให้ผมจำหรือว่านึกถึงสิ่งที่ผมฝันได้ยังไง คุณหมอบอกว่าใจเย็นๆ โอเคงั้นไม่เป็นไร แต่คุณหมอก็เพิ่มเติมอีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณนึกไม่ออกเนี่ยว่าคุณเคยฝันไหมแล้วคุณเคยฝันเรื่องอะไรเนี่ย มันจะยากมากๆในการรักษาหรือว่ามันจะยากมากๆในการที่ผมเนี่ยจะช่วยคุณ เมื่อคนที่นอนไม่หลับเขาได้ยินแบบนี้นะครับผมเขาก็เริ่มกังวลว่าคุณหมอเนี่ยจะไม่ช่วย หรือว่าเขาจะไม่หายจากการนอนไม่หลับครั้งนี้ คุณหมอก็เลยถามต่อว่าให้ลองค่อยๆนึกดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนที่คุณนอนเนี่ยคุณเคยฝันบ้างหรือเปล่า คนที่นอนไม่หลับคนนี้ก็พยายามนึกครับผมนึกนึกนึกจนสุดท้ายเขาบอกว่าเอาจริงๆนะ ที่ผ่านมาผมก็เคยฝันเหมือนกัน ครั้งที่นอนหลับผมเคยฝัน คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรครับผม งั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุณฝันว่าอะไร คนที่นอนไม่หลับก็บอกว่า ผมฝันว่าตัวของผมเองเนี่ยกำลังเดินอยู่ คุณหมอก็เลยถามว่าคุณจำอะไรได้อีกบ้างไหม จากที่คุณกำลังเดินอยู่ คุณอยู่ที่ไหน เขาก็เลยบอกว่าเขากำลังเดินอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง คุณหมอก็เลยถามต่อไปว่า แล้วบนถนนนั้นเนี่ย มันมีปลาหรือเปล่า คนที่นอนไม่หลับคนนี้ก็บอกว่าไม่มี มันจะมีได้ยังไง บนพื้นถนนมันมีปลาได้ยังไง คุณหมอ มันไม่มีปลา คุณหมอก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร โอเค แล้วคุณกำลังเดินไปที่ไหน คนที่นอนไม่หลับคนนี้ก็บอกว่าผมก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปที่ชุมชนชุมชนหนึ่งครับผม คุณหมอก็เลยบอกว่า แล้วที่ชุมชนนั้นน่ะมีปลาไหม คนนอนไม่หลับคนนี้ก็บอกว่ามีปลาอะไรอีกคุณหมอไม่มี ที่ชุมชนนี้ไม่มีปลา คุณหมอโอเคงั้นไม่เป็นไร แล้วพอคุณเดินไปถึงชุมชนนั้นเนี่ยคุณทำอะไร คนที่นอนไม่หลับก็บอกว่าผมก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ แล้วคุณเห็นอะไรบ้างในที่ชุมชนนั้น คนที่นอนไม่หลับก็บอกว่าผมก็เห็นคน เห็นตึก เห็นร้านค้า เห็นคนขายของ คุณหมอก็เลยถามว่าแล้วคุณเห็นร้านขายปลาบ้างไหม คนนอนไม่หลับคนนี้ก็บอกว่าไม่มี ผมไม่เห็น มันไม่มีคนขายปลา คุณหมอเลยถามต่อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นคุณทำอะไรอีกพอจะจำได้อีกไหม คนที่นอนไม่หลับคนนี้ก็บอกว่าผมก็เดินไปเรื่อยๆแล้วผมก็รู้สึกหิวผมก็เลยเดินเข้าไปที่ร้านอาหาร แล้วคุณทำยังไงต่อคุณหมอถามผมก็เลยขอเมนูจากเด็กเสิร์ฟ แล้วพอผมกำลังดูเมนูผมกำลังจะสั่งอาหารคุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ในเมนูอาหารเนี่ยมันมีปลาอยู่หรือเปล่าคนนอนไม่หลับคนนี้ก็นึกปลาผมไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีเมนูปลาอยู่ในนั้น แล้วคุณหมอก็เลยถามต่อ แล้วสิ่งที่คุณหมอถามเนี่ยมันก็เป็นวิธีการบำบัด ในสไตล์หรือว่าวิธีของคุณหมอท่านนี้นะครับผมขออนุญาตไม่เล่าต่อว่าเขาใช้วิธีการเชื่อมโยงความฝันในการรักษาการนอนยังไงซึ่งเรื่องนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับผม แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้จากเรื่องนี้ในนิทานก่อนนอนเนี้ยก็คือว่าสังเกตไหมครับว่า ผู้ชายคนที่นอนไม่หลับคนนี้เนี่ยเขาโทรศัพท์มาหาคุณหมอ กับความว่างเปล่าทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องปลา ภายในระยะเวลา 2-3 นาทีความว่างเปล่านั้นเนี่ย ผู้ชายคนนี้ถูกคุณหมอ ได้นำปลาเนี่ยใส่เข้าไปในความคิดหรือเข้าไปในความเชื่อของเขาหรือว่าในความฝันของเขาด้วย จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยจากสิ่งที่มันไม่มี มันกลายเป็นมีสิ่งสิ่งนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม สิ่งนี้นะครับผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า มันสามารถทำให้เราเข้าใจถึงวิธีการสอนหรือว่าสิ่งที่เรากำลังสอนลูกๆเราได้ เพราะว่า มีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่เชื่อว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ย ลูกเราไม่ฟังแต่ผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ครับผมว่า คือเราอาจจะเห็นภายนอกของเขาเนี่ยที่เขาอาจจะดูไม่รับฟังหรือเขาอาจจะแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราสอน แต่จงเชื่อเอาไว้ครับว่าความคิดของเราหรือว่าจิตใจของเราเนี่ยมันเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วไอ้สิ่งที่ไม่มีมาก่อนอย่างเช่นปลาเนี่ย มันก็สามารถเกิดขึ้นได้จากการที่คุณถามแล้วก็ต่อยอดคำถามของคุณเชื่อมโยงคำถามแต่ละคำถามไปเรื่อยๆเพื่อให้มันมีสิ่งนี้หรือว่าบทเรียนที่คุณต้องการจะสอนเขาในตัวลูกของคุณเพราะผู้ชายคนนี้คงไม่นึกถึงว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะมาถามหรือว่าจะมาใส่คำว่าปลาเนี่ยในความคิดหรือความฝันของเขาเพราะเผลอๆนะครับผมคืนนี้เนี่ยพวกคุณอาจจะฝันถึงปลาก็ได้ ขอบคุณมากครับผม